ตู้มันเบาหน่อยนะ ยกคนเดียวก็ได้ ไปออกงานนี่ไปสองคนได้เลยนะครับ
ตู้อะไรนี่
นี่ยี่ห้ออะไรนี่
SPM
นำเสนอ
H418 อยู่คนเดียวก็ได้ครับ ถ้ายกไว้อย่างนี้
H418 H418 ครับ
ระวังมาหน่อย แข็งแรงครับ
เรื่องอะไรปวดนิ้วกัน
เราทำไมถึงชู โอ้ย โอ้ย มึงกัดกูเหรอ
เออ เดี๋ยวบ้านเนี่ยแกเอ้ย ยก
บวกฝาทีมลองเลย